สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู ส้มโอกันที่ปลูกไว้หน้าบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เรามาดู ส้มโอที่บ้านกันนะคะ นี่คือ ส้มโอที่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ ปีนี้ก็ออกลูกดกมากเลยนะคะ นี่คือส้มโอทองดีนะคะ รสชาติก็จะหวานอมเปรี้ยวนะคะ เนื้อสีข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ลูกก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะคะ แต่ปีนี้มาลูกดกมากเลยนะคะ ที่หน้าบ้านก็ได้ปลูกส้มโอไว้หนึ่งต้นนะคะ มาปีนี้ลูกดกมากเลย ออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ ก็ได้กินทุกปีนะคะส้มโอต้นนี้ รสชาติก็หวานอมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกส้มโอกันนะคะ อยากให้ทุกท่านได้เข้ามารับชมกันนะคะ ลูกดกมาก มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีลูกออกเยอะอยู่นะคะ นี่คือลูกส้มโอที่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ ลูกนี้ก็ พวงเป็นคู่เลยนะคะ ผิวก็ยังไม่ แก่พอนะคะส้มโอ วันนี้ก็จะพามาดู ต้นส้มโอที่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาดูว่ามันดกจริงๆอะค่ะ ปีนี้ ออกลูกดกมากเลยนะคะ หันไปทางไหนก็มีแต่ลูกส้มโอเต็มต้นเลยนะคะ ลูกดกจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ แต่อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาดูกันนะคะ ที่บ้านได้ปลูกส้มโอ อยากให้มาดูลูกส้มโอ หน้าบ้านกันนะคะ ต้นก็ไม่ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ ดูลูกน่ะดกมากเต็มต้นเลยอะค่ะ นี่คือต้นส้มโอก็ไม่ ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ลูกดกจริงๆ นี่นะคะ ลูกเต็มต้นเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมส้มโอที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะ นี่อีกนะคะ ลูกก็ยังไม่โตเต็มที่